ZTV.
ตอนนี้เออยู่ที่บูธ Mercedes-Benz ที่สุดแห่งความหรูหรากับยนตรกรรมแห่งอนาคต 6 รุ่นใหม่ ด้านหลังที่เอยืนอยู่ตรงนี้นะคะคือ EQS ค่ะ เป็นยานยนต์ไฟฟ้า 100% คันแรกที่ Mercedes-Benz พร้อมทำตลาดด้วยรุ่นประกอบในประเทศไทย ออกแบบโครงสร้างในเชิงวิศวกรรมด้วยดีไซน์ภายนอกและภายใน ภายใต้การปรับกลยุทธ์จากรถยนต์ไฟฟ้านำเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้นค่ะ ข้างๆเอนะคะคือ Mercedes-Benz S 580e ค่ะ เป็นยนตรกรรมในตระกูล S-Class ที่สุดแห่งความหรูหราที่มาพร้อมกับนวัตกรรมสุดล้ำและความปลอดภัย ในรูปแบบของยานยนต์ Plug-in Hybrid ใหม่ที่ประสานพลังระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ ด้านหลังเอนะคะเป็น Mercedes AMG CLS 53 4MATIC Plus ค่ะ ถ้าเราพูดถึง CLS นะคะก็จะโดดเด่นมากๆในเรื่องความหรูหราสง่างามและทันสมัยนะคะ อย่างรุ่นนี้นะคะจะมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของยนตรกรรม Iconic Model ของ Mercedes-Benz และคันนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือ Mercedes AMG GLE 53 4MATIC Plus เป็นยนตรกรรม SUV คันแรกจากแบรนด์ Mercedes AMG ที่ประกอบในประเทศไทย ให้คุณผู้ชมได้สัมผัสกับความแข็งแกร่งเหนือระดับ ในแบบฉบับของยนตรกรรมตระกูล AMG ค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ CLS 220D AMG Premium เป็นยนตรกรรมที่ผสมผสานความสปอร์ตหรูหราสง่างาม และทันสมัยได้อย่างลงตัวเลยล่ะค่ะ และสำหรับเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมกับ Mercedes-Maybach GLS 600 4MATIC Premium เรียกได้ว่าเป็นที่สุดแห่งยนตรกรรมยานยนต์ในระดับ Ultra Luxury ความพิถีพิถันนะคะที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดเลยล่ะค่ะ มาที่งานนี้พร้อมรับโปรโมชั่นสุดพิเศษ Mercedes-Benz Limitless Offers กับข้อเสนอที่พลาดไม่ได้ ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ อย่าลืมมาที่บูธ Mercedes-Benz กันเยอะๆนะคะ